ตอนนี้โอ้ยเกิดเรื่องแล้วพี่น้อง อยู่บ้านวังแคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้ากับสามี และกับลูกของเพิ่น พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว โอ้ย จังได๋ จังได๋ ฮะ โอ้
สวัสดีพี่น้อง
โดย
คือแม่ โอ้ เมื่อยแล่นความหัวสองห้าวโดดมาเมื่อกี้
พ้อแล้ว พ้อแล้ว
ไอ้ต่อมาแล้ว
พี่น้อง ใต้ดำนอมขึ้นแล้วพุ้น
โอ้ มันโหมง
ลง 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 อย่ามันดอก เอาแค่มันเดียว
อันนี้เดียว
โย มันสูง โดย กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้โอ้ยเกิดเรื่องแล้วพี่น้อง อยู่บ้านวังแคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้ากับสามี และกับลูกของเพิ่น พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว โอ้ย จังได๋ จังได๋ ฮะ โอ้
สวัสดีพี่น้อง
โดย
คือแม่ โอ้ เมื่อยแล่นความหัวสองห้าวโดดมาเมื่อกี้
พ้อแล้ว พ้อแล้ว
ไอ้ต่อมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
พี่น้อง กินข้าวแล้วละล้างมือแล้วแนมมาแต่ผู้เห็นบ่เฮือนหลังที่สมนะ มันขาวเผื่อไปใช่แม่แต่ถามยายวะ ยายเอียงขาวๆนะ ยายคือดอก เออ มันเป็นคอนเฮ็ดได้ แล่น แม่น เห็ดขาวแต่เช้าเมื่อยแป๊บ
อ๋อ พี่น้อง มันออกขอนม่วง
เอาเลยนี่นะ
แต่ว่ากกม่วงมันตั้งหลายอีหลีเนาะ
ทำไมเนี่ยมาเขาเผือกอยู่พี่น้อง
เอาเก็บ เก็บ เก็บ
ตาดี
ผู้เจ้าเพิ่นสิมาแล้ว นั่นนั่นนั่น พูดนั่งตั้งกันจ้องอยู่ แม่นนี่
โอ้ พี่น้อง
ผู้เจ้าเพิ่นนี่นะ
เขาเผือกเลยนี่ เฮาเด็ดแล้วไปตาตีนต่างหากวะ
แม่น ป้า น้ำกล้องจนสีขาวพี่น้องเอ้ย
สามีแนมมาแต่บ่ไกลๆพี่น้อง ปาดเมื่อยแล่น โดดอัน <laughs> ความหัวมาสองหาวพี่น้อง
โอ้ ผู้ดีเก่งพี่น้อง
แล่น พอดีเป็นจุ่มแกงพี่น้อง
สมอันน่ะเอื้อยเพิ่นว่าว่าบางเทื่อเอาเป็นหาก
กินข้าวแล้วผัดบ่แล่นพี่น้องเอ้ย หนักท้องค่ะ เพิ่นยังกินแกงเห็ดเฟือง
เกิดเรื่องแล้วว่ะ อยู่บ้านวังแคนพี่น้องเอ้ย
เป็นตาสิมาดุอยู่พี่น้อง
อ๋อ
โคตรงามเลยพี่น้อง
มันอันนี้นะบ่แม่นเห็ดขาวเด้
เป็นหยัง
เพิ่นเอิ้นเห็ดแขนนาง
อ้าว จะมีว่าเห็ดขาวเหรอ
เห็ดขาวสีแบบหนึ่ง
แม่น โซจะมีว่าเป็นเห็ดขาว แต่ว่าเห็ดขาวพอดี บ่ตา บ่เท่าไปล้างสิออกอยู่บ่
อ๋อ เห็ดนี่มันแม่นสิติดเนาะ
ป้านพี่น้องเอ้ย
เป็นขี้ฝุ่นไหม
อ้าว เกิดมาก็เคยพ้อ เคยเก็บเห็ดแบบงามๆ จุ่มๆ แบบนี้พี่น้อง แล่นจนเมื่อย ตื่นเต้น <laughs>
เสางาบๆ พี่น้องเอ้ย
ป้านกินข้าวเฮาก็อิ่มล้างมือมาได้ บัดแนมมาบัดขาวเผือบอยู่แหม สามีก็แล่นแล้ว น้องพาแล่น
บ่ คิดว่าเพิ่นเว้าอยู่ใกล้ๆ สิดอก ตาดีเติบจ้ะ โอ้ เฮือนเพิ่นอยู่พุ้น
ล้างมืออยู่เฮือนหลังสีส้ม แนมมาผัดขาวเผือบอยู่ คงให้มันเป็นขอนเฮือน คิดว่าอาจจะเป็นเห็ด บ่จักละถามยายผู้เพิ่นเคยมาเก็บ บอกว่าแม่นหั้นแหล้วว่ะ
พี่น้อง พี่ อยู่พี้กะ จนเฒ่าเลยทางนี้
ส่ำปลูกเอาพี่น้องเอ้ย มาจอบอีกหลายมื้อเลยได้กินนี่นะ ออกตลอด มันพอออกเลยนะ
ขอนม่วงมันเป็นแนวนี้เด้
เห็ดออกเนาะ
อ่ะ จะออกหลายแต่ว่า
น้องคือเมือเลย อุตส่าห์แล่นมาเบิ่งเมือเลย
พู้นเพิ่นไปเฮือนทางน่ะ
ไปยังนะ เออ เพิ่นว่าไปเบิ่งอีขอน เพิ่นว่าไปเบิ่งอีขอนน่ะ
มีบ่ละ มีบ่ทางน่ะ ก็คือเห็นบ่ แต่ว่าเพิ่นปลูกเห็ด เพิ่นยังเอาขอนม่วง
ก็ไม่เคยปลูกได้ ก็พอแล้วแม่เพิ่น พอได้เก็บ เพราะว่าเขาใส่เสื้อลงไปในขอนมันนะ
เพิ่นก็เอาขอนม่วงนี่แล้ว
อ้าย อะบ่ต้า พวมเป็นติ่งเป็นหน่อนี่
อ๋อ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง เออ บักลาเอา โอ้ เอ้ยนะ
มะเฟือง
มะเฟือง มะเฟืองให้แล้ว ตอนอยู่โรงงานแหละเพิ่นนะ ฝากไปนำแม่เพิ่นนะ มาให้เอ้ยแม่เพิ่นนะ
เออ ป้า
ฝากขนมให้เพิ่น
ผู้เจ้าเพิ่นบ่ฮ้ายบ่นี่
หอยไปเลยเด้
บ่ฮ้ายเนาะ
สิมีบ่เห็ดนี่ น้องผู้เจ้ามันก็เถินนั่นแหละ
เออ
เพิ่นคือมีเห็นจ้ะ
เห็นก็เพิ่นบ่เอาเนาะ
มีเบิ่งบ่ เนาะ เอากับพี่ลึกว่าสายตาหากินเนาะ
โอ้ ว่าไกลๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ แนมมาเนาะ ว้าโธ่ ว่า
เบิ่งดูทาง
เบิ่งดู เบิ่งดู
ลุ่มมันนะ
แม่เจ้าว่าถ้ามาทางเทื่อนี่ ทางนี้ออกนี่ก็ปู๊ดโธ่ เป็นหา
เอากันแล้ว
โอ้ย เจ็บ เจ็บ
โอ้ คือสิเครื่องขู่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ไหวเด้
ก็จำพ่อเอ้ยเพิ่นว่าบัดยามมันออกสุดขอนนี่เพิ่นว่า
เบิ่งนะขอนบักใหญ่เนาะ ออกไปจุ่มมาแน่แม่บักลาไม่ได้เก็บ ไอ้เก็บผู้เดียว
คักคักคักพี่น้อง เบิดแม่นบ่
คุ้มค่าแฮงดีมาหายายนี่
อ๋อ พี่น้องเอ้ย ผู้
โตเอ้ยมาอยู่นำบ่โต
เป็นยุ่มอยู่
สิมาหากินนำนี่
บ่ต้าฟวดฟวด 2-3 บาทเบิด
อุ้ย มันแถวนี้มันเน็ต
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ยังว่าอยู่มันพวมแตกนี่นะ นี่นี่นี่เห็นบ่ อ้าว ถึกมาเลย นั่นไปเห็ดหมออ้อ เอ้ย แบบคือเขาเจ้าปลูกเอ้ยเนาะ แบบดอกน้อยๆ งามๆ เลยนี่นะ
แม่น คือ
ปลูกมันสิยาวๆ
แต่ว่าปลูกแค่ขอนจิกบัดบ่ออกได้
บ่หมูนะ
เพราะว่าเพิ่นที่นิยมเอาขอนม่วง บ่ต้าเห็นหลายบ่อนอยู่ได้ เพิ่นปลูกเห็ดขาว เพิ่นก็ปลูกเห็ดขอนม่วง
น้องจะบ่ได้เก็บ จะมีเก็บผู้เดียว
ตัวน้อยมันก็ปะไว้เนาะ
นี่นะ อ้า สามีเห็ดหากมันหมุน
เออ ปะไว้ให้มันใหญ่อีก
นี่นะ พวมเป็นตีนนี่นะ
ລະວັງແມງງອດເດີ້ ແມງງອດຂີ້ເຂັບເດີ້.
ແບະມືລົງມາ.
ຮະ?
ຕັດຂອດແບະມື.
ເນາະ ເອົາມືໄວ້ຢູ່ເຮືອນໝົດລະ.
ຄັກແລ້ວເດ້ນີ້ ບັດໝາກເຟືອງເຮົາເດ້ຊັ້ນນີ້.
ໄດ້ໝາກເຟືອງນີ້ບໍ່? ເອົາແຖວນີ້ໄປຖິ້ມນີ້ຫາຄືບໍ່?
ໝາກເຟືອງຫວານບໍ່ນີ້? ອໍ ເຫັດປວກກໍອອກຕາມແຄມບ້ານແຄມຫຍັງເລີຍ. ໂອ້ ມັນຫວານຢູ່ບໍ່ລະ? ເອີ ຕົກປຸຂ້າງຊີ້ ໝາຍວ່າຂີ້ຊ້າງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າໝາກເຟືອງເນາະ.
ເຈົ້າຍອມສາຍຕາເຈົ້າຂອງ ລ້າງມືຢູ່ ແນມມາບໍ່ຂາວເຜືອບຢູ່.
<laughs> ເປັນສາມີກັບນ້ອງເພິ່ນແລ່ນເນາະ ແລ່ນເນາະ ກົ້ນບໍ່ຕາຍກໍໄດ້.
ແມ່ແລ່ນນຳຫຼັງນ້ອງບໍ່ທັນ. ເອີຍ ໂຄ້ງມາພີ້ ເຈົ້າໂຄ້ງມາພີ້.
ໃສອັນມັນມີທາງອັນລັດທາງໂຄ້ງໄປທາງໃດລະບາດນີ້? ເພື່ອຊິເຂົ້າຮອດບາດນີ້ ຊິງໍລະບາດນີ້. ນ້ອງກິນໝາກເຟືອງເດີ້. ອືຫື ສົ້ມຈິບພີ່ນ້ອງ.
ເອົາມາດິບບໍ່? ສົ້ມມັນມາຂີ້ດຽວນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົບ ຮະ? ເຖົ້າແລ້ວ
ນີ້ແມ່ນ
ບໍ່ໄດ້ອັນນະ. ອືຫື ມັນຂຶ້ນເລີຍບໍ່?
ໂອ້
ຂຶ້ນສູງໄງ ພີ່ນ້ອງ ໃຕ້ດຳນອມຂຶ້ນແລ້ວພຸ້ນ.
ໂອ້ ມັນອອກໂມງນະ.
ລົງ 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 ຢ່າມັນດອກ ເອົາກະຢ່າມັນ ມັນດຽວ.
ອັນນີ້ດຽວ
ໂຍ ມັນສູງ.
ແມ່ນແຕ່ມົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ມົດ
ພີ້ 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 ຢູ່ພີ້ມີ ພີ້ຊະ ນີ້ ນີ້ ຕ່ຳໆນີ້ ນີ້ ຢູ່ຕ່ຳໆນີ້ມີ. ເອີ ນີ້ແຫຼະ ເອົາແລ້ວ ໝາກດິບໝາກດັບມັນຊິໃຫຍ່ ປິດໂລດ ຫາໝາກສຸກມັນບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໂອ້ຍ ຄືລະເຮຍຫົວເດ້.
ດຽວມີໄດ້
ເມື່ອຍບໍ່ລະ? ເມື່ອຍບໍ່?
ມົດພຸ້ນນະ ມົດແດງ.
ມົດງາມ.
ຮະ? ມົດເສືອ ມົດງາມ.
ໄປ ພໍແລ້ວ ວາງເບຍ.
ໂອ້ ໄດ້ຄຸນຄູ
ໄປກິນຜົນລະໄມ້
ເນາະ ພີ່ນ້ອງນີ້.
ເຫັດຂາວລ້ວນໆ
ເກືອບເຕັມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫອມບໍ່?
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍ
ສາມີໂດດຫົວສອງຂາ ເບິ່ງໄດ້ຊິໄປປີນໄປຢູ່ໄດ້ເບິ່ງດິ.
ໂອ້
ນ້ອງພາແລ່ນວ່າ
ກີ້ວ່າຊຸມເພິ່ນແລ່ນຈາກເນາະ ກູກິນ ກູກິນມາ. โอ้ย
กินข้าวก็อิ่มนะ ท้องผิดหลาย
นี่ บาดนี้ให้ปีนคืน ย่านลำบากอยู่เด้อบาดนี้
พี่น้อง คือเอาว่าสาวเมปีนแล้วจังได๋
บ่สมัย
เด้อค่ะ นี่เด้อ
เอา คือสิไปปีนบนฮั้วหั่นบาดนี้ เอา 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 กินข้าวอิ่มนักซ้ำบาดนี้
หนักไง
เอา โอ้ย ตอไม้ครับเนาะพี่น้อง
เอ้า ตอนออกก็ออกเอง บัดเข้าเราเนี่ยเนาะ
แม่น สิว่าได้สิมาบ่อนเป็นตาแหน่นพี่น้อง
ลาระวังเด้อ
ปีน
ขอนไม้นะ มือไปได้เห็ดออกแล้ว
โอ้ย อันนี้ไม้ดู่ บ่ออก มันบ่ออกไม้แก่นได้ มันออกไม้อ่อนๆ ไม้เนื้อแก่นบ่ออก
แน่ แนมไปบ่มีขาวบัดนี้
มีอยู่จักหน่อย
พาบ่าวต้าโตนฮั้วปุดปัดปุดปัดมา
ยังอีกด้านหนึ่งพี่น้อง จะมีปีนเนี่ย ล้างมืออยู่เฮือนนี่
หลายเติบ
ยายมาเลยจ้ะ
มาได้ส่งงัว นี่นะ หมากสะดอกสะไลนำนี่บ่มีบ่ ปาดโธ่ เนาะ หมากนี่นะ หมากเหลืองๆ มันน่ะ
เบื้องนั่นเด้ เบื้องนั่นออก เบื้องนั่นน่ะ เอาเมือซุบ เอาเมือซุบเด้อ ล้างมืออยู่ก็เห็น เจ้าถิ่นเพิ่นยังให้กิน เอาใส่ถุงให้เอิ้นมื้อนี้
ป๊าด ลึกกว่างามเลย
เห็ดขาวนะ
ใส่ซะบ่ยาย
ป๊าด ลวกกินนี่ก็คักอยู่ได้นี่
ม่วนไปเป็นเครือแล้วแหละ บ่ต้า
บ่ จะอ่อนมันซื่อๆ
กินข้าว โอ้ แน่นท้องว่า
เดี๋ยวเพิ่งเห็นเห็ดแบบคุณน้องเห็นไวเลี้ยว อันนี้นั่งกดๆ อยู่ทุกคน
ไวอีหลีน้องเพิ่น
เอาเพิ่นปีนฮั้วมา เฮาเพิ่นแล่น
พี่น้อง เครือหมากสะไลเพิ่น ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย คักๆๆ หมู่บ้านเพิ่นนี่เนาะ บ่าวต้าก็บ่เคยเข้ามาเทื่อพี่น้องเอ้ย นี่คือในหมากสะไลพี่น้อง หรือว่าหมากมะระขี้ไก่ขี้นก อึ๊บ อึ๊บ เพื่อสิปีนฮั้วปีนฮาวข้ามได้พี่น้องเอ้ย พริกมะเขือเพิ่น เพิ่นสั่งให้เก็บเอาโลดเพิ่นว่า <sighs> อึ๊บ โอ้ยเนาะพี่น้อง ลุกกะโอย นั่งกะโอย คือเพิ่นว่า พริกหมากพายเพิ่น มะเขือ มะแข้ง เต็มอยู่ มีครบพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินเพิ่น
ไปแล้วพากันนั่งเฝ้าก็เลยว่าบ่แม่นเห็ดว่ะ เอ้า บ่ว่าเห็ดหูลิงว่ะ
นี่ก็หมากมอนเลี้ยงมอด ตัวใบมันนี่เพิ่นเอาให้มอดกินบ่นี่
ไปเลี้ยงแบ้ได้บ่ตาบัดนี้นะ
อันนี้ได้ เออ ไป ไป ซั่น กินแล้วก็แซวหนี แตกกะลุผุพายบาดนี้พี่น้องเอ้ย หมากชุ่มหมากเสียบมีเบิดของเพิ่น ผักหยัง ผักหมอกขี้มิกเนาะพี่น้อง ภูพีเนาะมื้อนี้ พาด คักกะเลยฮะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จบคลิปก่อนเด้อบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านวังแคนเพิ่นอยู่ ก็คือสิได้เมือแล้วบาดนี้ ขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง